มาที่เรื่องของหอยเชอรี่กันหน่อยอ้าวช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะฝนตกกระหน่ำแบบนี้นอกจากคนเดือดร้อนหอยเชอรี่ก็เดือดร้อนเหมือนกันคุณผู้ชมได้ยินไม่ผิดนะคะหอยเชอรี่หนีน้ำที่ไหนอ่ะที่หนองตะไก้ที่อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาคือฝนตกหนักนานหลายชั่วโมงเลยค่ะแล้วน้ำมันก็หลากท่วมพื้นที่แล้วดูน้ำนะเป็นสีแดงเลยคือมันชะล้างหน้าดินปนมาด้วยก็เสี่ยงทำให้ปริมาณออกซิเจนในน้ำมันลดลงถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยชาวบ้านบอกโอ้ยหอยที่ฉันเลี้ยงไว้เนี่ยมันตายแน่ๆ ไปคุยกับเจ้าของฟาร์มหอยเชอรี่สีทองนายยิ่งพันธ์อายุสี่สิบสี่ปีเขาบอกว่ากระชังหอยเชอรี่เนี่ยมันจมน้ำไปเป็นร้อยกระชังนะคะทั้งกระชังพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ลูกหอยที่อยู่ในช่วงอนุบาลรวมถึงหอยเนื้อที่พร้อมจะขายแล้วถูกน้ำท่วมหมดค่ะหอยมันหลุดออกจากกระชังด้วยแต่ยังเคราะห์ดีบางตัวเนี่ยมันหนีน้ำรวมตัวกันรอดอยู่ใต้บ่อตอนนี้นะคะเจ้าของเนี่ยต้องยกเลิกส่งออเดอร์ที่เตรียมจะส่งประมาณสิ้นเดือนนี้ห้าร้อยกิโลกรัมคุณผู้ชมยกเลิกออเดอร์ไปก่อนงานนี้เขาบอกโอ้ขอพักหายใจก่อนนะทั้งเจ้าของฟาร์มแล้วก็หอยด้วยด้านประมงอำเภอหนองบุญมากก็ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายแล้วนะคะก็แนะนำวิธีบำบัดน้ำด้วยว่าสถานการณ์อย่างเงี้ยควรจะต้องดูแลควรจะต้องบำบัดอย่างไรแบบนี้คือใช้สาร อี เอ็ม ช่วยเร่งให้น้ำตกตะกอนได้ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ